สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบิ๊กแมตช์อีกนัดใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้แฟนผีคงจะคึกคักแล้วก็ตื่นเต้นกันซะหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าเราชนะติดต่อกันได้เนี่ย เราก็จะกลับมาสนุกกับการดูทีมรักลงแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมเองก็รอมานานครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวดีๆ ภายในสโมสรก็ยังคงนำมาเล่าสู่กันฟังได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างล่าสุดดาร์เรน เฟลตเชอร์อดีตกองกลางจอมขยันยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เข้ามาทำทีมชุด U16 เรียบร้อยครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสอบใบอนุญาตการเป็นโค้ชคล้ายกับที่ปาทริส เอฟราเคยมาทำงานโค้ชให้กับยูไนเต็ดพักหนึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งสิ่งที่นักเตะยูไนเต็ดทั้งทีมเยาวชนและทีมชุดใหญ่ได้จากเฟลตเชอร์คือการถ่ายทอดประสบการณ์และความเป็นมืออาชีพในการทำงาน การเป็นนักเตะยูไนเต็ดต้องทุ่มเทอย่างไร วางตัวอย่างไร และปฏิบัติตัวอย่างไร การมาของเฟลตเชอร์นั้นมีประโยชน์แน่นอนครับ มันจะทำให้เด็กๆของเรานั้นรู้จักขนบและวิถีของสโมสรหรือว่า United Way มากยิ่งขึ้นครับ นั่นคือเรื่องการพัฒนาเยาวชนตั้งแต่รากฐานครับ ส่วนการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในระยะยาวนั้น เอ็ด วูดเวิร์ด CEO ของสโมสรออกมาให้สัมภาษณ์กับร็อบ ดอว์สันผู้สื่อข่าวจาก ESPN ว่าจะยังคงเสริมทัพให้กับโอเลกุน่าโซชาอย่างต่อเนื่อง หลังจากผลประกอบการในช่วงรอบปีที่ผ่านมา สโมสรเจอกับผลกระทบจากโควิด -19 ไปเต็มๆ แต่จากนี้จะเป็นงานของวูดเวิร์ดและริชาร์ด อาร์โนผู้อำนวยการด้านการพาณิชย์ของสโมสร ที่ยังคงจะต้องหาสปอนเซอร์นำเงินเข้าสู่สโมสรต่อไป เพราะไม่ว่าแฟนบอลจะเข้าสนามได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมและตลาดช่วงซัมเมอร์ระอุแน่นอนครับ เพราะว่าแต่ละสโมสรก็เตรียมเข้าสู่ศึกสงคราม การแย่งตัวนักเตะเหมือนเดิมครับยูไนเต็ดมีข่าวกับนักเตะหลายรายครับ และชื่อเหล่านี้คือชื่อที่ดูบอลกับแนทรวบรวมจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักว่าทีมยังคงสนใจอยู่ ทั้งไดโย อุปเมกาโน เจดอน ซานโช เอลิง บราวท์ ฮาแลนด์ เดนิส ซากาเรีย ซึ่งแน่นอนครับว่ายูไนเต็ดยังคงต้องเสริมผู้เล่นทั้งรุกและรับในระยะยาว แม้จะมีนักเตะหลายคนที่เป็นดาวรุ่งและฟอร์มดีขึ้นมา แต่การสร้างขนาดทีมให้ใหญ่และหลากหลายที่สุดก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับพอพูดถึงขนาดทีมแล้วนักเตะคนหนึ่งที่โอเล่ กุนนาร์ โซชาดึงตัวเข้ามาได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ได้สร้างมิติการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นให้กับทีมจริงๆครับ ซึ่งเรื่องนี้ไรอัน กิกส์ตำนานปีกซ้ายของสโมสรออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองเลยว่า การได้อเล็กซ์ เตเลสนั้นอาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมรุกทางด้านข้างที่มีมิติเหมือนกับคู่อริอย่างลิเวอร์พูลบ้างแล้ว โดยที่กิกส์บอกว่าเตเลสซึ่งครอสบอลได้ดี จะสร้างความหลากหลายในเกมรุกทางด้านข้าง ด้วยลูกครอสทรงอานุภาพให้กับยูไนเต็ดเหมือนกับที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดรูว์ โรเบอร์สันทำให้กับลิเวอร์พูลในเวลานี้ จุดสำคัญคือเตเลสสามารถยิงไกลและเล่นลูกเซตพีซได้ด้วยครับ ซึ่งเป็นความหลากหลายที่ดาวเตะบราซิลรายนี้มีมากกว่าลุค ชอว์ครับ ยิ่งตอนนี้ยูไนเต็ดมีขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้น การจัดแผนก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เวลานี้แฟนบอลต่างประเทศต่างกระตุ้นให้ยูไนเต็ดใช้ระบบ 3-5-2 หรือว่า 3-4-3 ในระยะยาวไปเลยครับ ส่วนหนึ่งเพราะเราเล่นได้ดีด้วยแผนนี้ในเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงและอาจจะเป็นการเปิดทางให้แอ็กเซลตวนเซเบ้เซนเตอร์แบ็กที่กำลังเข้าฟอร์มได้โอกาสลงสนามต่อไปอย่างไม่หลุดโมเมนตัมครับแน่นอนครับแฟนๆยังไม่ลืมเชียร์ให้ดอนนี่ฟานเดอเบกได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกสักทีหลังจากเฉียวไปเฉียวมาอยู่หลายเกมครับ Stretty News และ Manchester Evening News เลยรวบรวมคะแนนเสียงของแฟนบอลและจัดทีมที่พวกเขาต้องการที่จะให้ลงพบเชลซีมากที่สุดมาฝากกันครับ ประตูเป็นดาบิดเดคอาครับ เกมรับใช้เซนเตอร์ 3 คนครับ ลุคชอเซนเตอร์ฝั่งซ้าย แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมยืนตรงกลาง แล้วก็แอ็กเซอร์ตวนเซเบ้ผู้หยุดเอ็มบัปเป้ไว้ที่ฝ่าเท้ายืนเซนเตอร์ฝั่งขวาครับวิงแบ็กซ้ายอเล็กซ์เตเลสจอมครอสและวิงแบ็กฝั่งขวาแอรอนวานบิซาก้าเจ้าแมงมุมขาลุยส่วนมิดฟิลด์ครับเฟร็ดหรือว่าสกอตแม็กโทมิเน่คนใดคนหนึ่งจะยืนปัดกวาดเล่นเกมรับดอนนี่ฟันเบกขวัญใจแฟนๆน่าจะได้ประเดิมเล่นตัวจริงสักทีหนึ่งนะครับพร้อมกับพระเอกและผู้นำอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสส่วน2ตัวบนครับแฟนๆเลือกมาคัสแรชฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูดแต่ผมเองเนี่ยก็อยากเห็นเอดินสันคาวานี่ลงในเกมใหญ่แบบนี้ไปเลยเหมือนกันนะครับแฟนช่องและแฟนเพจเห็นด้วยกับที่สเตรตตี้จัดมาให้ไหมครับถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์1มาหรือว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแต่สำหรับเจ้าไม้เขียวกรีนวูดที่มีข่าวลือนอกสนามว่าเขาผิดวินัยถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็ถือว่าโซชารับมือกับการเล่นข่าวของสื่อได้ดีมากๆนะครับด้วยการไม่เปิดเผยเรื่องราวภายในสโมสรให้สื่อรู้เข้าทำนองว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าเพราะเขาตอบสื่อตลอดว่ากรีนวูดมีปัญหาบาดเจ็บเลยไม่ได้ลงสนามใน2เกมหลังสุดในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับก็ขอให้ไม้เขียวกลับมาคืนฟอร์มเก่งให้ได้ศึกใหญ่รออยู่มีแต่พวกเรากองทัพปีศาจแดงที่จะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวอย่างเหนียวแน่นสามัคคีเกิดเมื่อใดชัยชนะอยู่ไม่ไกลแน่นอนครับ